สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านเนาะค่ะ ที่ที่โมเจลูเนาะค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิพามาเบิ่งบรรยากาศของการอ่าบายศรีสู่ขวัญเนาะค่ะ การการผูกแขนผูกคอต่อแขนลูกหลานเนาะค่ะ หรือว่าการอวยพรให้กับลูกหลานอ่าเวลาลูกหลานประสบความสำเร็จหรือว่าสิเดินทางไปไสมาไสเนาะค่ะ ซึ่งมื้อนี้เฮามีกูรูเนาะค่ะ เป็นปราชญ์ชาวบ้านนะคะ ซึ่งอีพ่อเลาเป็นอ่า เป็นหมอเนาะค่ะ เป็นกระจ้ำบ้านแต่ก่อนเนาะค่ะ แต่ว่าตอนนี้ได้วางมือ แต่ว่าความรู้เนาะค่ะก็ยังยังคงอยู่วิทยายุทธก็ยังคงอ่า
สู่ขวัญ
แข็งแกร่งอยู่เนาะค่ะก็เป็นการบายศรีสู่ขวัญอวยพรลูกหลานเนาะค่ะอ่าที่กำลังสิกลับบ้านนี่เนาะค่ะก็สิเป็น
คำสู่ขวัญ เวลาอะไรยายเวลา
เออเวลาที่
เวลานั่นแหละ
อ่านี่ค่ะ
โอ้เวลาเอาเฮ็ด
เวลาเจียง
นี่เนาะค่ะ
เฮ็ดเอา
จวนนะ
ไม่หยังก่อน
ผูกแขน
ผูกแขนหลานค่ะ
เออ
อันอันนี้สิอันนี้คือเฒ่าพ่อเนาะค่ะเนาะเป็นหมอสูตรเนาะค่ะ สิผูกแขนลูกสาวสิกลับอ่าภาคใต้เนาะค่ะเนาะ
อ่าอายุวรรณสุขภาระเด้ออายุนั่นไหน